สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัดอลาวเฮียนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่บ๊อบพี่ก้อยเช่นเคยนะครับ กับช่องแถวนี้มีอะไรนะครับอ่ะวันนี้อ่ะพี่บ๊อบกับพี่ก้อยชวนเพื่อนๆเที่ยวแบบสายบุญกันนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่อ่าตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาเที่ยววัดเบญจคีรีนครนะครับ อ่าเป็นวัดที่มีความสวยงามอ่าเราก็เลยพาเพื่อนๆครับมาเที่ยวชมความงามของที่นี่นะครับ อ่าเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับอ่าวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ อ่าที่เห็นอยู่ด้านหลังเราสองคนนี้ครับเป็นอ่าพระอุโบสถนะครับทำจากไม้สักทองแกะสลักนะครับ ซึ่งด้านในนี่จะมีหลวงพ่อพระเจ้าทันใจอ่าทรงเครื่องสำริดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนะครับ อ่ะตามมาเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไป กราบสักการะ หลวงพ่อพระเจ้าทันใจกันนะครับ เป็นอุโบสถแกะสลัก เป็นงานแกะสลักที่ โอ้สวยงามครับ นึกว่า อยู่วัดแถวภาคเหนือเลยนะเนี่ย จะเห็นว่า ภายในพระอุโบสถนะครับ จะมีงานแกะสลักไม้นะครับ นี่ครับ ตรงด้านข้างผนังของพระอุโบสถนะครับ เป็นงานแกะสลักไม้ของ สวยงามมากๆครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเสาตรงเนี้ย เสาภายในพระอุโบสถก็เป็นงานแกะสลักเหมือนกันครับ วิจิตรงดงามมากๆครับ หาชมได้ยากครับ แต่ ถ้าจะตามเรามาชมก็ที่นี่เลยครับผม วัดเบญจคีรีนครนะครับ หลังจากที่เรา กราบขอพรองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันนะครับผม นี่ก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งนะครับ
จุดนึงค่ะ
สำสำหรับ วัดเบญจคีรีนครนะครับก็เป็น เหมือนเจดีย์เนาะพี่ก้อยเป็นเจดีย์เจ็ดชั้นนะครับ
เจดีย์ค่ะ
แล้วก็มีบันไดทางเดินยาวแล้วก็
มีพญานาคสองฝั่งค่ะ
มีพญานาคอยู่สองฝั่งนะครับ สวยงามครับสวยงาม ตอนนี้ <laughs> เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยว
เริ่มร้อนแล้วใกล้จะเที่ยง
ตอนนี้ปลอดคนพอดีเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันครับเห็นว่ามีอะไรนะมี
ระฆัง
มีระฆังหนุนดวงด้วย
ไปค่ะ
เดี๋ยวพาพี่ก้อยไป ตีระฆังหนุนดวง เราเจอเป็นระฆังละ ไม่กี่ขั้นแต่ก็ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อย
เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบหลวงพ่อด้านในก่อนนะครับ ค่อยออกมาตีระฆัง
ค่ะ หลังจากเราไหว้พระข้างในเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพี่ก้อยพากับพี่บ๊อบพาไปเคาะระฆังกันค่ะ มีทั้งหมด
อ่ะ
สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูก
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเคาะระฆังเสริมดวงขอพรเฮงๆปังๆช่วงปีใหม่กันนะครับ
ไปค่ะ
ป้า นี่พี่บ๊อบมีอุปกรณ์ แต่ พี่ก้อยใช้แบบไหน อ๋อ ใช้เป็นแบบมือหมุน อีกจุดหนึ่งครับที่ ด้านหลังพี่บ๊อบนี่ก็คือเป็นเหมือนเป็นร้านกาแฟ แต่ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าวันนี้อ่ะเปิดอยู่
ไปค่ะเดี๋ยวไปชิมกาแฟกัน
แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับ ด้านบนจะมี อ่าพระพุทธรูปนะครับ สีสีขาวสวยงามครับป้ายก็เปิดอยู่นะ
ปิดอะ ป้ายเปิด
น่าจะไม่เปิด
แต่ปิด
ก็ สามารถ สั่งกาแฟแล้วก็มานั่งชมวิวจาก จากตรงเนี้ย ก็จะเห็นวิวของ พระอุโบสถแล้วก็ ในส่วนของภูเขาครับ สวยงามครับเหมือนเหมือนถูกล้อมรอบด้วยภูเขาครับ เมื่อกี้พี่ก้อยจะมาชิมกาแฟ แต่ <laughs> ปรากฏว่าวันนี้ร้านปิด เดี๋ยวเราขึ้นไป อ่ะ ชมความงามของ อ่ะพระพุทธรูปด้านบนนะครับ โอ้ทางขึ้นก็จะ ชันนิดนึง อ๋อด้านบนก็จะมีเป็น
ศาลา
ศาลาให้เรานั่ง ครับในในส่วนถัดจากร้านกาแฟมาครับเราเดินขึ้นมาด้านบนเนี่ย
จะเห็น
ก็จะพบกับพระพุทธรูปนะครับ สีขาวสวยงามครับผม แล้วก็ในส่วนของวิว วิวด้านหลังตรงนี้ ก็จะ สามารถชม วิวทิวทัศน์แล้วก็ทุกส่วนภายในวัดเบญจคีรีนครนะครับ จะเห็นว่า วัดเนี่ยถูกล้อมรอบไปด้วย
ภูเขา
ภูเขาครับ ก็ถึงได้ชื่อว่าเป็น อะไรวัดเบญจคีรีนครนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเกิด สงกรานต์นี้เนี่ยวันหยุดยาวเนี่ยไม่ได้ไปไหนครับก็ เชิญชวนนะครับมา กราบไหว้ขอพรมาเที่ยว วัด เบญจคีรีนครนะครับอยู่ที่ตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ ปากท่อเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะเลยแหละเดี๋ยวพี่บ๊อบจะปักหมุดปัก จี พี เอส นะครับไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับอ่ะก่อนจากกันไปนะครับ เหมือนเดิมฝากเพื่อนๆอ่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับทริปนี้พี่ก้อยพี่บ๊อบขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย